กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้สอสิบแสนก่อนจะออกไปทำงานก็จะมีเรื่องมาคุยนิดๆหน่อยๆครับ ก่อนอื่นก็จะขอขอบพระคุณ หลายๆท่านที่ได้มาติดตามนะครับ ขอบคุณคุณอำไพคุณนิตยา คุณลับนะครับ แล้วก็คุณคัมพีร์นะครับ ที่มาช่วยกดติดตามนะครับ ก็หวังว่าจะเป็น เก็บสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เท่าที่ ประเมินคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็มีการตอบรับในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ดีใจครับที่มีคนติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ หกสิบห้า ท่านแล้วก็ เกินความคาดหมายครับ ที่ทำก็ไม่คิดว่า จะมีคนมาติดตามมากมายถึงขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ในการทำ YouTube นะครับ เพราะว่าการทำ YouTube ก็เป็นเรื่องที่ มีปัญหาและอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับ ส่วนมากก็เป็นตัวคนที่จะทำ YouTube เองนะครับ คือตัวปัญหา วันนี้ มันมีคลิปหนึ่งที่ทางสอสิบแสนได้ออกไปถึงเพื่อนคนหนึ่ง ที่ให้ เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันมาช่วยร่วมบริจาคโลหิต เพื่อนคนนั้นก็ได้จากไปแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพรชัยช่างยันด้วยนะครับ ก็จะมีงาน ฌาปนกิจศพก็ว่ากันไปนะครับ การดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตัวสอสิบแสนเองนี่ จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากนะครับ ตื่นขึ้นมาต้องบริหารร่างกายมีเวท ลูกละสิบโลอยู่ลูกหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีก็บริหารร่างกายพอให้ได้เหงื่อแล้วก็ ค่อยอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะครับ ก็จะทำเป็นกิจวัตรประจำวันก็ฝากทุกๆท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การย้ายองค์ปู่นะครับ เท่าที่ติดตามดู แล้วก็ประเมินจากระยะเวลาที่ช่างได้ทำนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ ยินดีด้วยนะครับว่าวิธีที่ ช่างเลือกเป็นวิธีที่ปลอดภัยปลอดภัยจริงๆนะครับ ถ้า ท่านนึกให้ดีนะครับ ถ้าเอาไม้อัดไปตีแปะมันก็เหมือนเป็นกล่องกล่องหนึ่งเลยนะครับ สามารถที่จะ ยกขึ้นรถเทรลเลอร์ก็เหมือนกับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ได้สบายสบายเลยนะครับ ก็เป็น ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัย ทีนี้ก็จะเป็นการยกขึ้นรถทีนี้ครับ ที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคอยติดตามนะครับ วิธีการของช่างก็คงจะไม่มีปัญหา เพราะดูแล้วก็จะน่าจะมีประสบการณ์ในการยกนะครับ ก็เอาใจช่วย หลังจากที่ว่าไปถึงสถานที่แล้ว ก็จะยกลง ไว้ก่อน แล้วก็จะมาเอาย้ายเอาเหล็ก ที่เป็นตัวฐานฐานรองรับตัวกล่องนะครับ ถ้านึกถ้านึกให้เห็นสภาพง่ายๆครับ เหมือนว่าเอาขวดนอนลง แล้วตีกล่อง รอบไม่ให้ขวดดิ้น แล้วจะมี support มีฐานรองรับรอง พอยกกล่องออกก็จะมีเหลือฐานอยู่ แล้วก็ เวลาจะไปติดตั้งประกอบที่โน่น ไปเอากล่องลง แล้วก็ มาเอาฐานไปติดตั้งให้เหมือนกับวิธีที่รื้อเลยครับทำวิธีเดียวกัน เราค่อยยกกล่องขึ้นไป แล้วก็แกะกล่องออก ก็จะเป็นตัว รูปองค์พญานาค ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยแต่ค่อนข้างจะช้าใช้เวลามากมากนะครับ ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อช่างตัดสินใจใช้วิธีนี้แล้วก็เราก็เอาใจช่วยนะครับ รูปแบบวิธีการก็หมดไม่มีอะไรที่ เป็นห่วงแล้ว ก็เหลือการขนส่ง การขนส่งนี่ก็ทางทีมงานก็คงน่าจะมีปัญหาในการขนส่งนะครับ แล้วก็วิธีที่จะเอาเข้าไปสถานที่อีกวิธีหนึ่ง ที่เคยออกคลิปว่าต้องเตรียมพร้อม ถ้าเจอฝน มันต้องใช้แผ่นเหล็กรถเข้าออกต้องมีรถลาก นะครับของรถเครนรถลากของรถเทรลเลอร์ที่จะเข้าถึงสถานที่นะครับ อันนั้นก็คงจะมีการเตรียมการมีการคิดล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าไว้นะครับ คลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่อง ระบบสาธารณูปโภคระบบระบายน้ำของโครงการนะครับเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะมองข้ามไม่ได้นะครับ ต้องมีการวางแผนจะต้องทำทำอะไรอย่างไรแบบไหนก็จะเป็นข้อชี้แนะชี้นำนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการ ปฏิบัติ วางแผนล่วงหน้านะครับเพราะอนาคตนี่ ก็หวังว่าที่ทำขึ้นมาก็หวังความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ต้องรองรับความเจริญก้าวหน้าที่จะตามมานะครับอันนี้ก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติ ของการวางแผนนะครับ คลิปนี้ก็ขอออกมาพูด สั้นๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับ